สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผม OverLose นะครับกับเกม Seven Knights สอง นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มเซอินเนต้ากันนะครับ
แต่ก่อนอื่นนะครับใครที่กำลังคิดจะเติมเกมเนี่ยก็สามารถเนี่ยเติมที่ Fanpage จอห์นชาวไร่ได้เลยนะครับราคาถูกนะครับเติมไวนะครับแล้วก็ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ผมมีเพชรหนึ่งร้อยโลซึ่งทุกครั้งที่ทุกการสุ่มผมหนึ่งสี่หนึ่งมาโดยตลอดวันนี้จะเป็นการที่ลบล้างสถิติหนึ่งสี่หนึ่งนะครับเพราะว่าเพชรผมมีหนึ่งร้อยโลเท่านั้นตอนนี้นะผมก็คงจะแบบว่ามีไข้เล็กน้อยก็ถือว่าเกมจะอารุ่มอร่วยให้ผมจบภายในหนึ่งร้อยโลนะเอออย่าไปรีรอและอย่าไปชักช้าแค่หนึ่งร้อยโลก็คือการกดสิบครั้งเท่านั้นหวังว่าจะไม่เจ็บปวด
自分の運命が
อะไรขนาดนั้นนะครับ
気になりますか？
นะฮะหวังว่าจะดีที่สุดนะจะดีที่สุดกับทุกครั้งที่เคยกดมานี่ถ้าออกทีเดียวนะกดอีวานต่อเลยนะผมบอกให้ถ้ากดทีเดียวแล้วออกที่อีวานต่อเลยนะเอาปะเอาปะก็กดไปเลยละกันนะครับทีแรกกดปะเฮ้ยออกเลยปะน่ะอ๋อยังยังเฮ้ยแตกแดงเปล่าแตกแดงเปล่าแตกแดงเปล่าโอ้ยมันแตกแดงแตกแดงก็บ้าไปแล้วลางไม่ดีอีกแล้ว
自分の運命が
เซเว่นไนท์
気になりますか？
นายนายฟังเราดีๆนะเราอ่ะไม่เคยเลยนะที่จะออกก่อนหนึ่งสี่หนึ่งนะแล้วบางครั้งหนึ่งสี่หนึ่งเราก็โดนหลุดเลทด้วยนะขอสักครั้งได้ไหมสักสี่สิบโลแล้วออกได้ไหมได้ปะเออเออคือเราคุยกันแล้วขอสี่สิบโลนะอ่าอันนี้โลที่ยี่สิบนะเพื่อนโลที่ยี่สิบนะขอสี่สิบขอสี่สิบถือว่าอารุ่มอร่วยกันไปโอเคยังไม่มีแววฮะเอ้ยแต่ฟ้าเยอะฟ้าเยอะโลที่ยี่สิบแล้วโลที่สามสิบครับก็ยังไม่มีวี่แววฮั่นแน่หรือว่าเขาจะให้โลที่สี่สิบพอดีเป็นไปได้ปะเป็นไปได้ปะเป็นไปได้ปะก็ถืออีกครั้งหนึ่งเอ้ยสี่สิบแล้วนะสี่สิบแล้วนะแมงแมงไปเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงก่อนถ้าทางแมวนำโชคจะไม่ช่วยอะไร ลางไม่ดีอีกแล้ว อีลีนละกัน สัตว์เลี้ยงอีลีนอาจจะช่วยเราได้ครับทุกคน เอ้ยเขาบอกว่าเรากดตัวแดงบวกอยู่ ใช่ป่ะ เราอยากได้เนต้าใช่ป่ะ เราต้องกด เราต้องเอาเซอินมาใส่ เขาจะได้กระโดดเปลี่ยนร่าง มา นี่นะเพื่อนนะ เปลี่ยนแล้วนะ สัตว์เลี้ยงอีลีนด้วยนะ โชว์เลย โชว์ของเลย เฮ้ยนาย เราเติมเยอะเห็นเปล่า สัตว์เลี้ยงอ่ะ เรามีอีลีนด้วยนะเพื่อน เราเติมเยอะนะ เออ นี่ขู่เนี่ย สี่แล้วนะ
自分の運命が
อีกหกนะ
気になりますか？
ไม่ออกนะ ท่อเลยนะ ไป มันไม่ออก กดแบบว่องไว อ๋อ หกแล้ว อีกสี่ครั้งเท่านั้นฮะ เอ้ย เอาอีกแล้วเหรอ เอาจริงดิ เอ่อ ตอนนี้คลิปในช่องนะครับทุกคนครับ บันทึกความทรงจำของผมในการกดตู้ หนึ่งสี่หนึ่ง ตลอด อย่าบอกนะ อันนี้จะกลับมาอีกเหรอ อีบ้าเอ้ย ไป อีกที โอ้โห ไม่ต่างกัน <laughs> อยากจะร้องไห้แล้วครับ อ่า ไม่ต้อง ไม่ต้องสงสัยนะครับ ตอนนี้ผมกดไปด้วยน้ำตา
自分の運命が
มาตาลีก็ไม่ได้อัพ
気になります。
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วฮะ ผมว่าต้องเปลี่ยนตรงนี้ใช่ปะ เป็นซีอินไว้ทุกคน เอ้ย แล้วเนต้าจะออกมาครับ ไป เฮ้ย มาละ มาละ มันมาละ มาละ ไม่ใช่ อีกที เฮ้ย มา มา มาแล้ว มาแล้ว ไม่ใช่ ยัง อ๋อ โอเค โอเคเลย อย่างนี้ โอเค ไป ไม่ต้องทำอะไรกันมากนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ก็อีก สามสิบโรนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะเห็นเซอินเนต้าอยู่ใน ไอ ดี ผมนะครับ เดี๋ยวไปหาเพชรก่อนนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ อย่าเป็นแบบผมนะ บ๊ายบายนะทุกคน สวัสดีครับ